อะไรคือความแตกต่างระหว่างผู้ที่ปฏิบัติธรรมกับผู้ที่ยังไม่ปฏิบัติธรรมในแง่มุมของจิตใจและชีวิต ความแตกต่างในระดับจิตใจระหว่างผู้ปฏิบัติธรรมและผู้ยังไม่ปฏิบัติธรรมคืออะไร ในโลกที่วุ่นวายและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จิตใจของคนเราก็เปลี่ยนไปตามสิ่งที่มากระทบเสมอ ผู้ที่ยังไม่รู้เท่าทันตนเองมักจะดำเนินชีวิตภายใต้อำนาจของกิเลส ความอยาก ความโกรธ และความหลงโดยไม่รู้ตัว แตกต่างอย่างมากจากผู้ที่ตั้งตนอยู่บนหนทางของการปฏิบัติธรรม ที่ค่อยๆขัดเกลากิเลส สร้างสติและพัฒนาปัญญาให้เกิดขึ้นในใจ ผู้ที่ยังไม่ปฏิบัติธรรมมักดำรงอยู่กับความเคยชินของโลกธรรม ยินดีเมื่อได้ในสิ่งที่ต้องการ โกรธเมื่อถูกขัดใจ หวั่นไหวเมื่อต้องสูญเสีย บางคนอาจมีชีวิตที่ดูเหมือนสำเร็จทางโลก แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความกังวล เปรียบเทียบตัดพ้อ หรือหลงไปตามกระแสของวัตถุและความสำเร็จชั่วคราว ตรงกันข้าม ผู้ที่ปฏิบัติธรรม คือผู้ที่เริ่มหันกลับมาพิจารณาความจริงของชีวิต เริ่มฝึกใจให้สงบ พัฒนาสติให้รู้เท่าทันอารมณ์และความคิด ฝึกปล่อยวางจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และค่อยๆสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ไม่ใช่ด้วยกำแพง แต่ด้วยความเข้าใจในไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ตัวอย่างจากพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ตรัสไว้ในคุตกะนิกายธรรมบทว่า ผู้มีปัญญาย่อมไม่เศร้าโศกเพราะรู้แจ้งซึ่งธรรม ธรรมบทนี้จะสะท้อนชัดว่า เมื่อผู้ใดเริ่มปฏิบัติธรรมและใช้ปัญญาในการพิจารณาชีวิต จะค่อยๆหลุดออกจากวงจรแห่งความทุกข์ ไม่ใช่เพราะชีวิตไม่มีปัญหา แต่เพราะเขามีธรรมะเป็นเครื่องรองรับใจ ความแตกต่างโดยสรุปของผู้ที่ยังไม่ปฏิบัติธรรมกับผู้ที่เริ่มต้นปฏิบัติธรรม ผู้ที่ยังไม่ได้เริ่มปฏิบัติธรรมนั้น มักยึดติดกับความสำเร็จภายนอก เช่น ชื่อเสียง ทรัพย์สิน หรือการยอมรับจากผู้อื่น ชีวิตของเขามักวนเวียนอยู่กับการไขว่คว้าและเปรียบเทียบ บ่อยครั้งจิตใจจึงเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่าน ความกังวล หรือแม้กระทั่งความรู้สึกไม่พอเพียง แม้จะมีมากก็ยังรู้สึกขาด เพราะยังไม่เคยหันกลับมาสำรวจภายใน ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่เริ่มต้นปฏิบัติธรรมจะค่อยๆเปลี่ยนจุดยึดจากสิ่งภายนอก มาเป็นการรู้จักตนเอง รู้ทันอารมณ์ รู้จักความพอประมาณ และมีสติที่จะเลือกตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความเข้าใจ แทนการกระทำตามความเคยชิน เมื่อมีปัญหาคนที่ยังไม่ปฏิบัติธรรมอาจจะตกใจ ฟูมฟาย หรือโทษสิ่งรอบตัว แต่ผู้ปฏิบัติธรรมจะหยุดพิจารณาและมองเห็นทุกข์นั้นอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่เพื่อหลีกหนี แต่เพื่อเข้าใจและเรียนรู้จนทุกข์นั้นกลายเป็นครู ผู้ที่ยังไม่ปฏิบัติธรรมมักมีความสุขที่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข เช่น ต้องมี ต้องได้ ต้องสมหวัง จึงจะมีความสุข แต่ผู้ปฏิบัติธรรมเรียนรู้ที่จะสร้างสุขจากภายใน แม้ไม่ได้ดังใจ แม้โลกจะไม่เป็นไปตามอย่างที่คิด จิตก็ยังคงนิ่ง สงบ และมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง เพราะอะไรและสาเหตุของความแตกต่างอยู่ที่ไหน หากจะถามว่าทำไมจิตใจของคนเราจึงแตกต่างกันนัก คำตอบอาจไม่ใช่เรื่องบุญกรรมในอดีตเพียงอย่างเดียว แต่เป็นวิธีคิดที่เราหยิบมาใช้ในแต่ละวัน และทิศทางที่เราหมุนใจไปทางไหนมากกว่า ผู้ที่ยังไม่ปฏิบัติธรรมมักมีจิตใจที่เผลอไหลตามโลกอยู่เสมอ เพราะสภาพแวดล้อมรอบตัวไม่ว่าจะเป็นข่าวสาร โซเชียลมีเดีย หรือค่านิยมของสังคม ต่างล้วนชักนำให้เรายึดติดกับการเปรียบเทียบ ความสำเร็จภายนอกหรือความพึงพอใจชั่วคราว เราจึงเติบโตมาพร้อมกับความคิดว่า ฉันจะสุขได้ก็ต่อเมื่อมีเหมือนเขาหรือดีกว่าเขา แต่การปฏิบัติธรรมคือการหันกลับมามองว่า ใจของเราเป็นอย่างไรมากกว่า เขาเป็นอย่างไร เขาทำอะไร เขามีอะไร ความแตกต่างที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่ฐานะ การศึกษา หรือหน้าที่การงาน แต่อยู่ที่ว่าเราเคยได้มีโอกาสนั่งนิ่งๆ แล้วเฝ้ามองจิตของตัวเองหรือยัง ผู้ที่ยังไม่เคยฝึกฝนตน มักเผลอตามอารมณ์โดยไม่รู้ตัว โกรธก็พูดออกไป อิจฉาก็คิดร้าย กลัวก็หนี แต่ผู้ที่เริ่มปฏิบัติธรรม จะค่อยๆเห็นว่าอารมณ์คือสิ่งผ่านมาแล้วผ่านไป ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเราทั้งหมด ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ อ้างอิงธรรมบทคุตตกนิกาย ตรงกันข้าม จิตที่ยังไม่ได้ฝึกย่อมนำความเร่าร้อนมาสู่ตน และแพร่ไปสู่คนรอบข้างด้วย อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนเราต่างกันอย่างสิ้นเชิงในเรื่องการดำเนินชีวิตคือ ทิศทางของความคิด คนที่ยังไม่ปฏิบัติธรรมมักหมุนจิตออกนอก เพื่อหาอะไรบางอย่างมาทำให้รู้สึกเต็ม แต่ผู้ปฏิบัติธรรมค่อยๆหมุนจิตกลับเข้ามา เพื่อทำความรู้จักกับความว่าง ความสงบ ความพอ และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างจิตที่ยังไม่ได้ฝึกกับจิตที่ได้เริ่มฝึกตนแล้ว หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎก เปิดใจสู่ธรรมะอันลึกซึ้งที่เปลี่ยนผู้หลงให้กลายมาเป็นผู้ตื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมะไว้มากมายในพระไตรปิฎก แต่เมื่อเราพูดถึงความแตกต่างของผู้ที่ปฏิบัติธรรมกับผู้ที่ยังไม่ปฏิบัติธรรม พระองค์ไม่ได้ชี้เพียงแต่เปลือกแห่งการกระทำ แต่ทรงชี้ไปถึงรากเหง้าแห่งจิตว่า ผู้ที่ยังไม่รู้จักฝึกจิตย่อมอยู่ในอำนาจของตัณหา อวิชชา และอุปทาน ขณะที่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมจะค่อยๆถอดถอนรากเหล่านี้ด้วยการมีศีล สมาธิ ปัญญา หนึ่ง หลักอริยมรรคมีองค์แปดคือเส้นทางของผู้ปฏิบัติธรรมโดยแท้จริง พระองค์ตรัสว่าอริยมรรคมีองค์แปดคือทางสายเอกที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ประกอบด้วย หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นถูก เห็นตามความเป็นจริง สอง สัมมาสังกัปปะ คือดำริที่บริสุทธิ์มีเมตตา สาม สัมมาวาจา คือพูดชอบไม่กล่าวเท็จ สี่ สัมมากัมมันตะ คือทำชอบไม่เบียดเบียน ห้า สัมมาอาชีวะ คือเลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะ คือเพียรชอบพยายามละอกุศล เจ็ด สัมมาสติ คือมีสติระลึกรู้ในกาย เวทนา จิต ธรรม แปด สัมมาสมาธิ คือจิตที่ตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่าน นี่คือทางเดินของผู้ปฏิบัติ ซึ่งเมื่อใครเริ่มเดินบนเส้นทางนี้ จิตจะค่อยๆเปลี่ยนจากเร่าร้อนสู่ความเย็นจากภายใน สอง ธรรมที่ตรงข้ามกันระหว่างอวิชชาและวิชชา ในปกิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นคำสอนสำคัญ พระองค์ทรงอธิบายว่า ชีวิตในวัฏฏะสงสารเริ่มต้นด้วยอวิชชา คือความไม่รู้ ไม่เห็นตามจริง และจบลงด้วยทุกข์ ผู้ที่ยังไม่ปฏิบัติธรรมจะวนเวียนอยู่ในความไม่รู้ ไม่เข้าใจธรรมดาของชีวิต เช่น ไม่เข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่เข้าใจว่าการยึดถือคือต้นตอของความทุกข์ ไม่เข้าใจว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ทำให้จิตวนเวียนอยู่ในทุกข์ซ้ำๆ แต่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมเริ่มมองโลกผ่านวิชา เมื่อใดที่มีสติปัญญาเห็นว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยง สิ่งนี้ไม่ใช่ตัวเรา จิตจะคลายการยึดมั่นอย่างอ่อนโยนและค่อยเป็นค่อยไป สาม ธรรมบท คือจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ในคุตกะนิกายธรรมบท พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ ธรรมบทจากคุตกะนิกายหมวดจิตคาถาที่ สามสิบห้า ผู้ที่ยังไม่ฝึกจิตย่อมถูกความคิดครอบงำ ถูกอารมณ์พาไป แต่เมื่อฝึกจิตให้มีสติก็จะเริ่มรู้เท่าทันอารมณ์ รู้เท่าทันตน และเลือกการกระทำด้วยปัญญา สี่ พุทธพจน์จากพระสูตรอื่นๆที่ตอกย้ำความแตกต่าง บุคคลผู้ไม่ฝึกจิต เป็นเหมือนลิงที่จับลูกองุ่นในป่าหยิบแล้วก็ทิ้ง หยิบแล้วก็ทิ้ง แต่ผู้ฝึกจิตจะเป็นเหมือนช้างเชือกใหญ่ที่เดินด้วยสติแน่วแน่ไม่หวั่นไหวต่อเสียงกลอง อ้างอิงจากสุตตนิบาต คุตกะนิกาย แนวทางปฏิบัติเริ่มอย่างไรให้ใจเปลี่ยน หากใครกำลังตั้งคำถามว่า แล้วเราจะเริ่มฝึกตนอย่างไร คำตอบไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการนั่งสมาธินานๆ หรือไปปฏิบัติธรรมบนดอยสูง แต่ให้เริ่มจากจุดเล็กๆที่สุดก่อน นั่นคือการรู้สึกตัวในชีวิตประจำวัน หนึ่ง มีสติในเรื่องเล็กๆทุกวัน เช่น ขณะล้างมือ เดินขึ้นบันได หรือกำลังพูดกับใคร ให้รู้ทันความคิดและอารมณ์ของตน นี่คือการฝึกตน ฝึกจิตอย่างอ่อนโยน และเรียกว่าสติปัฏฐานเบื้องต้น สอง เจริญเมตตา คือฝึกใจให้ไม่ร้อน ให้ลองแผ่เมตตาวันละไม่กี่นาทีด้วยประโยคง่ายๆ เช่น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปลอดภัย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข นี่คือการสร้างพื้นฐานของจิตที่ไม่เบียดเบียน และเป็นแนวทางหนึ่งในมรรคองค์แปด สาม ฟังธรรมบ่อยๆ เติมเชื้อไฟให้ใจรู้ในพระไตรปิฎกกล่าวว่า ธรรมะที่ได้ฟังบ่อยๆ ย่อมชำระจิตให้ใส สังยุตตนิกาย แม้เพียงวันละสิบนาทีก็เพียงพอให้ใจมีแนวทางที่ถูกต้อง สี่ รักษาศีลห้าอย่างสม่ำเสมอ ศีลไม่ใช่ของสงวนสำหรับพระ แต่คือเกราะใจของชาวบ้านทุกคน การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่พูดเท็จ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุราเมรัย จะทำให้จิตสงบอย่างมีพื้นฐานและไม่ต้องเสียใจภายหลัง ห้า เจริญสมาธิคือนั่งนิ่งๆวันละ ห้าถึงสิบ นาที ไม่ต้องบังคับตนมาก ให้นั่งอย่างสงบ พิจารณาลมหายใจเข้าออก หรือสังเกตจิตที่กำลังคิด จิตจะค่อยๆหยุดจากความฟุ้งซ่านและเริ่มมีพลังจากภายใน เมื่อฝึกได้แล้วจิตจะเปลี่ยนอย่างไร เมื่อเราปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอแม้เพียงวันละเล็กน้อย ใจจะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างที่เราคาดไม่ถึง จากคนที่เคยหงุดหงิดง่าย จะเริ่มเว้นวรรคก่อนตอบ จากคนที่เคยฟุ้งซ่าน จะเริ่มนิ่งได้อย่างมีเหตุผล จากคนที่เคยกลัวอนาคต จะเริ่มมีความมั่นใจภายในอย่างสงบ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดฝึกจิตดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธรรมบทคุตตกนิกาย แม้สิ่งแวดล้อมยังวุ่นวายเหมือนเดิม แต่ใจเราจะไม่หวั่นไหวเหมือนเก่า เหมือนต้นไผ่ที่ไหวตามลมแต่ไม่หักง่าย และที่สำคัญที่สุด ผู้ที่ปฏิบัติธรรมจะเริ่มเข้าใจว่าความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งรอบตัว แต่อยู่ที่ใจที่รู้จักพอและไม่ดิ้นรนเกินเหตุ สรุปจบแบบเข้าใจง่าย ไม่จำเป็นต้องเก่งธรรมะถึงจะเริ่มฝึก ไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดเหมือนพระถึงจะเริ่มรู้จักใจตัวเอง แค่เพียงเริ่มมีสติเล็กๆทุกวัน ค่อยๆเปลี่ยนมุมมองต่อโลก หยุดวิ่งตามเสียงคนอื่น แล้วกลับมาฟังเสียงในใจของเราเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง เพราะผู้ที่ฝึกจิตย่อมพบกับใจที่เป็นอิสระ ผู้ที่ยังไม่ฝึกจิตย่อมถูกอารมณ์ลากจูงไปโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน จะทำอาชีพอะไร จะอายุเท่าไหร่ ถ้าใจเราเริ่มหันกลับมามองตัวเอง นั่นคือเรากำลังเดินบนทางธรรมแล้ว ขอเป็นกำลังใจให้ทุกดวงจิต ที่แม้จะยังหลงแต่มีความตั้งใจจะตื่น และแม้จะยังไม่มั่นคงแต่กล้าที่จะเริ่มต้น เพราะการรู้ใจตนเองคือประตูแห่งการรู้ธรรม และธรรมคือแสงสว่างที่ส่องทางชีวิตเสมอ สาธุขอจิตทุกท่านเป็นผู้มีธรรมประจำใจ และพบความสงบเย็นทุกย่างก้าว ขออนุโมทนาในทุกเจตนาของผู้ฟัง และขอให้เส้นทางแห่งบุญบารมีของท่าน จงราบรื่นสว่างและมั่นคงตลอดไป ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ สาธุ